ค่ะมื้อนี้ป้าวรรณเตรียมพร้อมสิออกจากบ้านไปอั่นข้างนอกค่ะ ถุงมือผ้าพันคอ เสื้อกันหนาว ค่ะ ยังมีรองเท้าที่หนักๆอีกค่ะ นัดเพื่อนไว้สิบเอ็ดโมงค่ะ เตรียมตัวสิออกจากบ้าน หนาวแฮง เบิ่งหันห้าองศาตอนนี้เจ็ดแล้วค่ะมื้อนี้มื้อนี้ที่อยู่ที่สิบสี่องศา <laughs> อัปเดต อัปเดตอากาศแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ ป้าวรรณสิให้เบิ่งข้างนอกว่าหนาวขนาดใด มันก็สิมีน้ำหมอกจั่งซี้ล่ะค่ะ ความเย็น ตู้เย็นป้าวรรณค่ะ ตู้เย็นตอนนี้นะนี่มีตู้เย็นหลายหม้องค่ะ ทิ้งไว้หม้องใดก็ได้ค่ะ ตู้เย็นป้าวรรณข้างนอกค่ะ ตอนนี้ระเบียงบ้านเป็นตู้เย็นค่ะ
Schien keine Schwierigkeiten zu bereiten. Hat er seine Meinung geändert?
Ja.
Aber gut. Ich werde Sie beide über meine Fortschritte auf dem Laufenden halten.
Das wird nicht nötig sein. Commander Sisko ist sehr geschickt. Er sollte nicht gestört werden.
ขาดบ่ได้ค่ะ
Sie lassen sich einfach nicht totschlagen.
แมสถุงมือ หมวก
Sie wollten, dass ich Commander Sisko in dieser Angelegenheit hintergehe.
Vergessen Sie es. Es war keine gute Idee. Für welche Seite würden Sie sich entscheiden, wenn Sie vor der Wahl stünden? Sie sollten stets daran denken, wer Ihre Freunde sind.
ไปค่ะ ไปข้างนอก ค่ะ ไปหาไปอั่นนัดหมู่ไว้ค่ะ ไปค่ะ